สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาต่อ EP สาม
ไปไหนกันอะ
กับเฮ้ยอย่าปิดเพลงแป๊บนึงนะ
คลิปนี้ไปมีคนดูมากที่สุด
โอ้ยคลิปห่างแล้ว
แสนเรามาต่อคลิป TikTok นะครับ คลิปนี้สองจุดเจ็ดล้านนะครับ
ผมจะมาต่อ EP สาม กับแทนเนอร์หรือว่าในอำเภอที่ผมรู้มาทั้งวันเนี้ย ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่าน โอ๊ยปิดเพลงได้ไหมเนี่ยผมโคตรรำคาญเลย เนี่ย อ่ะคือผมเนี่ย รู้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็อยากรู้นะ ผมประสาทคุณจะ รู้ไหมล่ะ รู้จะไปรู้ไหมล่ะผมขอถาม ผมขอถาม ถ้าผมไปดูในเว็บสปัง เอ้ย ถ้าผมไปดู ในเว็บสปังกี้รู้ตั้งนานแล้ว ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าลองเข้าไปดูตัว TikTok ดูนะ แล้วยิ่งงงเข้าไปใหญ่ เออ แล้วยิ่งงงเข้าไปใหญ่ เออ ทุกคนก็สามารถกดติดตามได้นะช่องเนี้ย เออ ใครที่จะกดติดตามก็กดนะ แต่ส่วนผมจะกดหรือไม่กดก็เรื่องของเขาเพราะว่าเขาอยู่ประเทศฟิลิปปินส์ ทุกคนอาจจะรู้จักเพลงเนี่ย ข้าผมก็ร้องได้นะข้าก็ร้องได้นะตาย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 ะข้าก็ร้องได้เหมือนกันนะอย่าคิดว่าปากเราไม่ อย่าคิดว่าปากเราไม่มีอะ ก็กดติดตามได้ คือมันงงเข้าไปใหญ่อะเอองงเข้าไปใหญ่ หิวน้ำเลยตอนเนี้ย งงเข้าไปใหญ่อีก เอองงยิ่งเข้าไปใหญ่ หรือว่าไอ้ ขาคันเบ็ดผม ขนาดถ้าเป็นคันเบ็ดผมยังงงกว่านี้อีก ไม่ใช่มันเกี่ยวอะไรคันเบ็ดวะ อ่าสมมติ กูรู้ว่ามึง ขอโทษขอโทษ รู้แล้วว่า ไอ้พิงกี้เป็นผู้หญิงอยู่แล้วเออมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แต่ว่าไอ้จีวินนี่คือหนักสุดเลยเพราะผมชอบเจวินอยู่แล้วเออไอ้เจวินเนี่ย เพราะผมก็มีผ้าเจวินก็คือผ้าเจวินนี่แหละ แล้วผมก็เพิ่งรู้มาทางวันนี้ว่าเจวินเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ เออ เออเสียงแหบ เออเสียงแหบหมดแล้ว งงไปหมดแล้วเออ ถ้าผมดูในเว็บอีกนะ เอาไปรีวิวชายปะ บอย ก็คือ ตามชื่อช่องชื่อช่องผมเนี่ยแหละ โอ้ย เอ้ยไม่ใช่บอย B เก้าดินี่มันบอย สมมติถ้าเป็น เออ คือเป็นผู้หญิงเอ้ยเอ้ย เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะ ถ้าสรุปผมเข้ามาในเว็บเนี่ย ผมขอถามถ้าใครก็ดูในเว็บแล้วใครรู้ก็ ก็บอกคอมเมนต์ได้ เออ คอมเมนต์ได้นะ เออ เสียงแหบหมดแล้ว เออ เสียงแหบหมดแล้ว ใครที่มี ไอเกมรถนี้ คือเกมที่ เกมรถที่มาจากเกม เกมเนี่ยผมชอบเล่นมาก ตอนเด็กๆเนี่ย มันก็คือเกมที่แบบ เป็นการจำลองแบบ เออ
เปิดแอร์ยังอ่ะ
เปิดแล้ว เออ เกมเนี้ยลองเล่นได้นะ เอา
นินจาฮาโตริมานอนด้วยนะ
ฮะ
ยายใส่รองเท้านินจาฮาโตริเห็นไหมเนี่ย
รองเท้าฮาตาลิอุ้ย สีอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย แล้วถุงเท้านั้นเอาไปทำอะไรอ่ะ
ใส่แล้วจะได้ขาไม่ปวด
ไม่ปวดเหรอ
อืม ผมไม่ใส่แล้วปวดขานี่ไม่ใช่แล้วนะคู่ต้องเป็นหมื่น
โห เป็นหมื่นเลยเหรอ
เออ
เออ
ใส่กันนะ ปวดขาขึ้นแล้วก็ปวดให้
ขอโทรศัพท์
ตาอยากกินอันนี้
นี่ ของแพงแบบเนี่ย
โหหนึ่งร้อยกว่าบาทเลยเหรอ
ตาอยากกินอันนี้
อย่าปิดไฟเนี่ยนะ
เออ ฮะ
นอน
โอเค ขนมถั่วอะไรว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้า
นี่ ของแพงแบบเนี่ย เงินที่พ่อแม่หนูหามาอย่างยากลำบากเนี่ย ต้องมาสิ้นเปลืองกับของแพงๆแบบนี้นะหนูเคยเห็นพ่อแม่ของหนูเนี่ย ซื้อของแพงๆแบบนี้กินเปล่า วางลง ไปไป
ตา รองเท้าหนูพังแล้ว
เดี๋ยวเอาไปซ่อมก็ใส่ได้แล้วนะลูกเนี่ยลูกรู้ไหมว่าพ่อแม่ของหนูเนี่ย ไม่ได้ใส่รองเท้าใหม่มานานแค่ไหนแล้ว นี่ หนูอ่ะต้อง
วิธีปลดล็อกพั่วโซล่า
เบ็ดตกปลาหนึ่งบาท เออ เอ้ย มันไม่ใช่เวลามาดู TikTok แล้ว เออ มันเป็นเวลาข้อสงสัยใน EP สามแหละ เนี่ย อ่ะ คือสามารถกดติดตามได้นะ ช่องเนี้ย กดได้ เออ กดได้ ก็ ก็ ก็กด ก็กด ถ้าไม่กดก็ไม่ต้องกด ล้อเล่น ล้อเล่นก็กดแหละ เออ เสียงแหบไม่ยิ่งไม่ดี เออ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ